อันบัดนี้อามาจะเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟังมันเล่าแหละกต่เป็นเทศให้ฟังถ้าความจริงอันนี้ความจริงที่อาจามาพบเห็นมาเป็นสุนัขตัวเมียเทียดมาพบครั้งแรกอาจมากาลังบางเพ็ญอยู่ในปา่าสุนัขตัวนั้นตัวเจ้าของก็ยังมีชีวิตอยู่มันตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ เวลาเราจะไปบินทบาทก็จะมานั่งอยู่ที่หน้าบ้านคอยอยู่เจ้าของบ้านไม่ต้องไม่ต้องมาคอยเราพอเราไปยืนหน้าบ้านมันจะวิ่งเข้าห้องครัวไปบอกเจ้าของบ้านให้มาใส่บาตรที่ทําให้ตะมาแปลกใจมันไปเห็นฝนตกก็ตามมาเลยเมื่อเจ้าของบ้านออกมาใส่บาตรเขาจะมายืนตากฝนมองหน้าตะมาอยู่เปียกก็เปียก ทุกวันเลยเขาก็เฝ้าทุกวันที่เราไปบินบนัไปเลยถามเจ้าของบ้านว่าหมาตัวนี้มันดุมไหมมันเป็นหนึ่งไม่สอนง่ายดูแต่มันมาเฝ้าเหมือนกับคนเลยคอยเวลามันบินบั๋จะไปบอกไม่ต้องมาเฝ้ามาคอยพระเจ้าของบ้านมันมาไปนั่งทําสมาธิตรวจตามันที่เข้าไปลองดูดูแต่หมาตัวเดียว จังไปเห็นแต่ชาติอดีตที่ผ่านมานะเขาก็เป็นลูกสาวของโยมคนนั้นเป็นลูกสาวของโยมคนนั้นแล้วก็สามีเขานั่นเป็นครูใหญ่สอนโรงเรียนในเวลาสามีไปสอนโรงเรียนตนเองก็เอาผู้ชายมามานอนด้วยกลางวัน พอสามีจะกลับจากโรงเรียนก้อยผู้ชายหนีแต่เป็นนักศึกษาประมาณม .6 นี่ละกันถ้าคิดเป็นสมัยปัจจุบันนี้มันเป็นภาพออกมาให้ตมาเห็นชัดอยู่ตลอดหลายข้างหลายครา,า,าวตมาก็เลยมาพิจารณาอยู่เขามีลูกสองคนกฉงนั้นเขาตายจากพบนั่นเองเขาจึงได้ไปตกนรก ก็ตรงนรกแล้วพระได้กลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังมาอยู่กับแม่ของตนอีกอยู่อัตมาก็เลยให้เจ้าของบ้านบอกว่าเลี้ยงมันไว้ดีๆนะก็เป็นลูกสาวของตนนี่แหละทาให้บุคคลที่มาจากนรกมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่อัตมาก็บําเพ็ญต่อไปอีกก็เลยไปเห็นงูมันมาที่ที่สำนักปฏิบัติ มงูมันเลื่อยมาหาเรานั่งอยู่มันเลื่อยมาหาแล้วมันมองหน้าตมมาดูแล้วก็มันก็เหมือนไม่ดูกับเราเหมือนมันมีเมตดตาแต่เราไม่ทําอะไรดูอัตมาบอกว่าจะมายุ่งกันเถอะใครอยู่ยังไงก็อยู่ใครอยู่มันมันก็หลับตามิมิบดูตามันมันก็ไม่ดูแต่เพมันก็กลับ เข้าป่าไปมาก็านั่งดูอันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงชนิดนี้ก็คือจิตมันต่ำจะพูดตามความจริงให้นักปฏิบัติทั้งหลายของเราฟังเป็นโสเพณีมาหลายชาติแต่เขาไปตกนรกเขาจะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันยังไม่มีขาเลยยังต่ำกว่าสุนัขอีกยังไกลที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เนีกรลกหลุมนี้ถ้าไปตกอยู่นานมากวกันนี้อาจมาไม่มั่นใจอาตมาจึงไปศึกษากับหลวงปู่ตื้นกับหลวงปู่แหวนผู้ที่ท่านเห็นพบชาติอดีตมากยังไปศึกษากับท่านนี่มั้เล่าให้ท่านฟังว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันเป็นจริงไหมหลวงปู่อ้าวคนเท่าเห็นก่อนมาสันิ่งบอกบ้างเห็นมาหมดแล้ววแต่ไม่เทียบในใครฟัง ไม่อยากเทศเห็นมาหมดแล้วไม่ต้องพูดเห็นมากกว่านี้ก็พอ่าอานก็ไม่อยากให้ตมาพูดตมาก็เพิ่งจะมาอธิบายให้ฟังเพื่อได้ฟังช,ชัดๆกันสักครั้งหนึ่งเพราะไม่ค่อยจะเล่าเรื่องนี้ปิดไว้ยเป็นความลับอยู่วันนี้เปิดเผยมันเปิดความลับให้ฟังเพจะได้เข้าใจ